ไม่มี ไม่ฟอง ไม่มี มันบ่มีแม่ตั๋วสูซื่อๆ สูตีด่ากันมันหันแม่เลยตั๋วว่าหนู มันบ่ได้มีหนูนั่น ไปกลับไปนอนเด้อลูกเด้อ ไป ไปนอน เออ ไปนอน ขี้ฟ้อง ขี้โวยวาย ขี้ประจบ ขี้อิจฉา ขี้เบิดซุขี้เลยหมาตัวนี้ ทุกอย่างเลย น่ะ น่ะ บ่เอาเด้ นั่น น่ะ น่ะ โอ้ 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 เออ มาฟ้องว่ามีหนู มันบ่มีลูก มันบ่มี ไม่มี ไม่ฟ้อง ไม่มี ไปเยี่ยวเด้อแม่พาไปเยี่ยว เตรียมตัวไปเยี่ยว ไป ไปเยี่ยวปะ ไปออกไปเยี่ยวปะ เยี่ยวเด้อ เดี๋ยว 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 แม่พัดลมสีม่วงนะ แม่ตั๋วแม่มันบ่มี จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ดีหูดีดอก เบิดมื้อเบิดเว็น ลูกไปกวนมันเฮ็ดหยัง โอ้ย สิไปปลุกมันมาหยัง มันบ่อยากลุก อย่าไปเลียหูมันเด้ หูมันเอียง หยุด มันอยากเล่นนำมัน มันบ่อยากเล่น มันอยากนอน ข้าวมันก็กินแล้ว มันอยากนอน อย่าไปยุ่งกับมัน แม่ตีเด้บัด เตี้ยมาหาแม่มาลูกมา เตี้ยมานี่ อย่าเลียหูมันเด้ รังแก มันก็ยอม เพราะว่าอีนี่เป็นจ่าฝูง โตยักษ์นี่เป็นจ่ามาก่อน นั่น นั่น มันบ่อยากเล่น ไปกวนมัน สิปลุกมันมาเล่นนะ นิสัยบ่ดีแหม บุรินทร์แหม มันบ่อยากเล่น อย่าไปยุ่งกับมัน ปลุกตัวเตี้ยๆมาเล่น ตัวเตี้ยบ่อยากเล่น ตัวเตี้ยอยากนอน แต่ของบ่อยากนอนน่ะ บ่มีหมู่ บ่มีไผคบแล้ว นิสัยบ่ดี ไปเลย อย่ามาเถียงเด้ เอาแส้มาตีมันจิ ความนิสัยบ่ดีของมันพี่น้อง จั่งซี้ล่ะแต่ละมื้อ จั่งซี้ล่ะ บ่ได้อยู่หูดีเด้พี่น้อง มื้อนั้นหนูมันก็กำจัดแล้ว เมื่อคืนใครจับหนู ตั๋วมัน หนูอยู่ไหน หนู นั่น คันว่าหนูมันตื่น พี่น้อง คันว่าหนู อยู่ไหนวะ อุ้ย มื้อวาน มื้อไอ้สองสามมื้อที่แล้ว ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา อันเห็นแต่หนูกองออกยอกอยู่มุมนั้น โอ้ยพี่น้อง เออ เห็นหนูกองออกยอกอยู่มุมนั้น ไม่รู้ใครจับ นี่เห็นมันจับตัวที่สองแล้ว อยู่นี่อะลูกหนูอะ ใครเป็นคนจับวะลูก ใครจับวะ คันว่าหนูมันสิเซา มันสิตื่นเต้นเป็นพิเศษ โอ้ แสดงว่าหนูมันอยู่นำหมู่นี่ ตื่นวันนั้นนอนหลับตื่นขึ้นมา เห็นแต่หนูกองออกยอกอยู่มุมนั้นพี่น้อง ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจับ น่าจะเป็นสองตัวนี้แหละ อยู่ไหนวะ มันฟังรู้เรื่อง มันฮู้ว่าหนูคือหนู นะลูกนะ เห็นบ่ล่ะแค่ อยู่ไหนวะหนูอ่ะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ หาไม่เจอเลย อยู่ไหนวะหนูอ่ะ เอาหาต่อไป ปลุกอีหยังลูก เอาเกา เกาอีกแล้ว เกาตลอด อีหยังลูก ที่มันนอนมันบ่อยากตื่น ไปปลุกมัน มันกะจิลูก ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ทุกคนเบิ่ง ตัวอีหยังมานั่งเป็นอันนั่งสนมอยู่ใต้เตียง เอาไปได้วะนี่ <laughs> เล่นผู้เดียวเบิ่งแหน่ หยอกเจ้าของเบิ่งแหน่ กินข้าวแล้วเยี่ยวแล้ว หยอกเจ้าของ เอ้า อีชีไปไสลูก ลูกอีชีเด้ อู้ หยอกเจ้าของ หุ่นตัวเตี้ยเตี้ย นั่งดีๆ เดี๋ยวแม่หาข้าวหาน้ำให้กิน นอนตั้งแต่เมื่อเช้า แต่กินข้าวไปแล้วหนึ่งจาน เพิ่งจะตื่นมากินข้าวเย็น เดี๋ยวแม่หาข้าวให้หนูกินเนาะ หมูเตี้ย โอเคเนาะ มานั่งฟังเสียง ยามใดสิเสียงรถเจ้านาย ก็เพิ่น นั่งดีๆ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมทีวีมีเยอะจัง ตู้เย็นมีเยอะจัง โทรทัศน์สองเครื่องนั่น ผู้บ่าวเก่าซื้อให้ ชินจัง <laughs> พี่ชายที่แสนดี โอเคไหม อ่ะ เดี๋ยวหาข้าวให้กินเนาะ ไป ไอ้ตัวอ้วนไปเยี่ยวกันเถอะ มาละตื่น มา พี่น้องเบิ่งหมาตัวนี้ มันใช้เวลาในการกินข้าวแบบโดนมากๆ เลย นี่ มันจะเอา สมมุติว่าเราเอาข้าวให้มันจานหนึ่งเต็มจาน มันจะเอาลิ้นดันข้าว เขี่ยข้าวออก ให้ข้าวเหี่ยเลอะเทอะเต็มพื้นเลย นั่นเห็นบ่ อันตรงพื้นนั่นที่มันเป็นจุดดำๆ นั่น มื้อเช้ามันกินมันดันข้าวออกเต็มพื้นเลย เป็นหยังคือดันข้าว มันจะเอาลิ้นมันดันข้าว ดันเม็ดข้าวออก แล้วมันก็จะเอาลิ้นมันแตะกินพวกเนื้อหมูไก่ที่เราหั่นคลุกข้าวให้มัน มันจะเลือกกินตั้งแต่หมูไก่เนื้อ กินแต่กับข้าว แล้วมันจะดันข้าวออก เหี่ยกระจัดกระจายเต็มพื้นเลย นี่ เราจะให้ข้าวมัน เราต้องบ่ให้เต็มจาน เราต้อง มันบ่ได้กินหลายแหมเพื่อนๆ มันกินข้าวเบิดหนึ่งทัพพี แล้วก็นอกนั้นเป็นเนื้อที่เราหั่นฟัก แล้วเราก็ไปคลุกข้าว แต่บ่ต้องปรุงเด้ ต้องเป็นบ่ปรุง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นโรคไต นี่ มื้อนี้เราก็เอาข้าวกับต้มเป็ดให้มันเนาะ ต้มเป็ด ต้มเลือดหมู ต้มหมู แล้วเราก็หั่นฟักๆๆ แล้วเราไปคลุกข้าว แต่ว่าเราบ่เอาข้าวให้หลาย เพราะว่ามื้อเช้าเราให้เต็มจาน มันดันออกเต็มหม่องจุดๆ นั่นแม่นเบิดเลย มันเขี่ยกินแต่แนวกิน มื้อนี้เรา รอบเที่ยงเราก็เลยเอาข้าวให้ทัพพีหนึ่ง แล้วก็ใส่หมู ใส่เลือดหมู ใส่เนื้อเป็ด ต้มเป็ด แล้วเราก็คลุกข้าวให้ แล้วมันก็สิกิน แล้วมันก็ใช้เวลากินแบบโดนมากๆ นี่เราถ่ายคลิปอยู่นี่ เกือบพอ 3 นาที มันยังกินข้าวบ่ทันได้เบิดอยู่ทัพพีเดียว มันกินช้า มันเป็นหมาที่อ้วน อ้วนยั่วแยะ แล้วมันแม่นตามาเบิ่งพร้อม มันฮู้ว่าเราตั้งกล้อง มันฮู้เบิด มันเป็นคน คนอยู่ในร่างหมา มันบ่แม่นหมาปกติ มันเป็นหมาคน มันฮู้จักความเบิดซุอย่าง มันเขี่ยกินแต่กับข้าว ต้องมีกับข้าวใส่หลายๆ ให้มัน เวลาเราเอาข้าวหนึ่งทัพพีคลุกกับพวกหมูไก่เนื้อ เราก็ต้องฟักมุ่นๆ ถ้าเราเอาเป็นชิ้นใหญ่ๆ มันก็สิเอาลิ้นมันแตะกินตั้งแต่กับข้าว แล้วมันก็สิเขี่ยข้าวถิ่ม เป็นแบบนี้ตั้งแต่เอามา ถ้าปีใหม่นี้ก็เป็น 5 ปีเลี้ยงมา เลี้ยงมาตั้งแต่แบเบาะ แต่ 2 เดือน นี่มันอิ่มแล้วเด้นี่ กินอีกลูก กินอีก แม่เอาท็อปปิ้งใส่ให้ เบิ่ง เอาท็อปปิ้งใส่ พู้น พู้น กินแล้วก็ไปนอนเด้อบัด นอนก็บ่นอนธรรมดาเด้ หาหมอนเฮ็ดคือคนแหม เอาหัวเอาหยังมาหนุนนำระดับที่มันสูงกว่าพื้นจักหน่อย เพราะว่าเป็นคนในร่างหมา เออ เป็นหมาในร่าง เออ เป็นคนในร่างหมาถูกแล้ว บ่ธรรมดาเด้ แม่นตาขึ้นมาเบิ่งพร้อมเด้ คันเฮาเว้าพื้นนั่น เห็นบ่นั่นขาวๆ อั่น หม่องขาวๆ ก็บ่ไปอยู่หม่องหน้า หม่องดำๆ ไปอยู่หม่องหน้า หม่องขาวๆ มาอยู่ท้อง ยังว่าหมาคน เวลากินข้าวก็เขี่ยกินแต่กับข้าว เวลาเราเอาข้าวให้ใส่ในจาน ก็สิเอาปากดันให้ข้าวเหี่ย เพื่อที่สิค้นหาเนื้อหรือหมูไก่อิหยังก็ว่าไป สิดันข้าวเหี่ยออก เฮ็ดเลอะเทอะ เฮียนถูแล้วก็ดันข้าวเหี่ยออก เฮ็ดเลอะเทอะเบิด กินแล้วก็ไปหาหม่องนอน นอนแล้วก็ไปหัวหมุนหมอน เฮ็ดคือคนเข้าซุมื้อซุมื้อแล้ว พี่น้อง หัวหมุนโต๊ะเครื่องแป้ง ไม่ธรรมดาเด้ แต่ละท่านแต่ละโต พุ้นตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็เอาผ้าไปปู ปูผ้านอนหน้าห้องเจ้านาย คิดฮอดเจ้านาย ปูผ้าเอาเอง ตอนนี้เราสิไปกินข้าวเที่ยงก่อน เราก็ได้ ข้าวผัดคือเก่าเนาะ โอเค ไปกินข้าวแป๊บนึง หลังจากเมื่อคืนเฮานอนดึกเนาะ เฮาก็ตื่นสายอีกแล้ว เฮาตื่นสวย 6 โมงเนาะ เฮาตื่นมาเฮาก็ล้างหน้าแปรงฟันเฮ็ดกับข้าวให้เฮา เฮ็ดกับข้าวให้น้องหมา แล้วเฮาก็นอนเล่นห่มผ้าเล่นเน็ตเฮาก่อนเนาะ ค่อยออก